สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย อ่า สรุปหวยลาวเนาะ
แมนอยู่ครับผมลาวพัฒนา
ค่ะ หลายมือแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ออก
ครับ ครับ
ค่ะ
วันที่แปดบ่ออกกันเลย
ค่ะ
อ่าได้อัดคลิปมาตั้งแต่วันที่เจ็ดหมดแล้วครับผม
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดครับพี่น้องเนาะครับผมสี่หามือ
ค่ะ คลิปนี้ก็เลยจะมาร่วมให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ค่ะสรุปค่ะเทีย บางท่านเพิ่นว่าโอ้ยมัน บ่ทันได้ออกอย่าฟ้าวเบิ่งค่ะ
ครับ
ก็เลยมาสรุปให้ เอฟ ซี ในคลิปนี้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
แมนครับผม
ค่ะ หลายๆสำนักที่เก่ามาเชียร์เพิ่นปล่อยไปตั้งแต่ ต่องวดหรือว่าสรุปแต่
ครับ
ต่องวดพุ่นค่ะท่านผู้ชม
แมนครับ
ค่ะ พี่น้องหลายท่านก็จะได้เห็นในคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
แมน
ค่ะสรุป เหมือนเลขไทย
ครับ
ค่ะ ลาวพัฒนาโอ้หลายสำนักเนาะ
หลายสำนักเด้อครับผมหลายสำนักมากแต่ว่าพี่น้องซี่ก็
ค่ะ
อ่าจะจัดหมวดหมู่ให้อยู่ครับผม
ค่ะ
เลขเพิ่นเคยมานำกันจังใดกันเดี๋ยวสิจัดไว้ให้เป็นหมวดหมู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งง่ายๆอยู่ครับ
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม เอาเนาะค่ะทั้งฮ้อนทั้งเอาค่ะ
ครับ
ฮ้อนเอายามมื้อคืนคนก็ออกหากินเนาะ
แม่น
ค่ะไต่โคมไฟเต็มอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะจักเพิ่นหาอีหยังเนาะ
หาเขียดว่า
<laughs> หากิน
หาเขียดแม่น
บ้านเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บ้านเฮา
กินตามภาษาไป
แม่นอยู่เฮาก็อยู่ได้เนาะ
ครับ
อยู่ได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า ขาดบ่ได้ดิ
หืม
สำคัญที่สุด เลข
หาคือกันครับผม
<laughs> หาคือกันกันท่านผู้ชม
ครับ
หาจนฮอดหม่องฮอดที่
ได้สามตัวตรงๆเนาะ
ค่ะบ่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวค่ะ
ครับ
หาคือจังแบบเฮาหาแนวกินเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ ค่ะหาคือจังเฮาหาแนวกินเลยหาเลขนี่ค่ะ
ครับ
ไผก็อยากถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขไทย บางท่านเพิ่นก็ดวงบ่เข้ากับเลขไทยบ่บ่ซื้อบ่บ่เอาแล้ว บางท่านเพิ่นก็ดวงเข้ากับเลขลาวพัฒนาเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็ ลาวพัฒนานี่อาทิตย์หนึ่งมีสามรอบเพิ่นได้เท่า
ครับ ครับ
คันถูกทุกงวดก็สามรอบ
โอ้ดีแล้วเนาะครับผม
ไทยข่อยบ่เอาเลย
แม่น
ข่อยสิเดินทางคือ เอฟ ซี ว่าเลย
<laughs> ครับ
ค่ะ
เอาคลิปนี้ครับผมเว้านัวหัวม่วน
ค่ะ
กะไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม
ชุดสรุป ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกับเลขธูปองค์พระพิฆเนศจุดตั้งแต่วันที่ เจ็ดผลเด้อครับผมจุดวันที่เจ็ดพอดีวันที่แปด เล่าบ่ออกครับผมมาออกวันที่สิบเอ็ดเอาลองเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ สามเก้าสามเด้อครับผมครับ จุดสองงวดที่ผ่านมาครับผมสองเที่ยวที่ผ่านมาออกเลขไทยหมดเลยครับพี่น้องครับ งวดนี้จะมาบ่เล่าหมดแรงครับพี่น้อง แล้วก็ ที่เป็นเลขพอแสวงนะครับผมในคลิปนี้ครับเอาพี่น้องเอฟแคปหน้าจอ นี้ไว้เด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงเด่นที่แปดครับผม ครับ ต่อมาก็จะเป็น ลาวพัฒนาพี่ประกายและพ่อไพบูลย์ครับผมนี่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เก็บเป็นข้อมูลแคปไว้ครับผม เลขหลักร้อยหรือว่าเลขวิ่งบนพี่ประกายครับผมวิ่งบนเก้ากับสี่หรือว่าหลักร้อยศูนย์กับหนึ่งนี่แหละครับผมเน้นไปที่หนึ่ง ครับก็พอไพบูลย์ครับพี่น้อง เม็ดเดียว ครับ เลขพ่อชนินและพ่อเจริญศิลป์ครับผม ครับพ่อชนินกับเลขเด่นงวดว่าหันเพิ่นกอดข้อกันเลยเด้อครับผมครับ เลขเด่นบนล่างหรือว่าเลขติดล่างครับพี่น้องแคปเบิ้ง ครับแล้วก็พ่อเจริญศิลป์ เลขวิ่งลูดเดินดีครับผมงวดนี้เพิ่นให้สองกับสามเน้นสองครับผม สิบ่ได้อ่านตัวเลขให้ฟังเด้อครับพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปเอาครับผม ลาวพัฒนาคนภูเขาและพ่อบางพีครับผมนี่สองสำนักที่ มีสถิติที่ว่าชนตัวไหนมาตัวนั้นครับผมงวดนี้ชนซีได้ครับผม คนภูเขาหนึ่งกับสี่ พ่อบางพีสองกับสี่นี่นะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกสองสำนักที่เลขจะประกบกันดีครับผมเจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องหกเจ็ดแปดงวดนี้ได้ตัวเดิม ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้สองสามสี่ครับผม ครับแคปหน้าจอไปประกบเอาเด้อครับผม ต่อมา แม่นางกับพี่พรครับผมครับ เลข เด่นเลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีครับผมสำหรับเลขพี่พรครับสามกับสี่ได้ครับผมงวดนี้ สำหรับเลขวิ่นแม่นางครับผมครับนี่ก็เดินดีกันครับพี่น้องแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสี่ครับพี่น้องครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับผม ต่อมาลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับผม ครับอาจารย์ผู้กับเซียนกระทุ่มแบนครับเซียนกระทุ่มแบนนี่วิ่งลูดบนล่างเดินดีมากเด้อครับพี่น้อง ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องแปดเก้าห้าในงวดนี้ แล้วก็ชนกับอาจารย์ผู้ หกกับเก้าชนที่เก้าเด้อครับผม ครับแคปหน้าจอไว้ครับผม สองสำนัก ครับ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้เด้อครับผม ลาวพัฒนา แอดยืนครับและ ลาวพัฒนาแม่มะลิฉัตรครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแห้งครับผม ครับ สองสำนักนี้ครับผม สำหรับแอดยืนครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าวิ่งลูดเดินดีเด้อครับผม วิ่งลูดเดินดี ครับงวดนี้ติด ซี อยู่ครับพี่น้องเนาะเดิน ซี อยู่ครับ เพิ่นให้สองกับ สี่ แม่มะลิฉัตรหกกับแปดครับผมเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์กับบ่ได้อ่านตัวเลขให้เด้อครับผมครับอาจจะมีอ่านแต่เลขวิ่งของเพิ่นครับบ่ได้อ่านให้หมดแต่ว่าพี่น้องซี่ก็ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องแนวทางชุดสรุปรวมเซียนก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะทุกสำนักที่ตามมาครับผมครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เลขธูปแต่ว่า สองงวดแล้วก็จังไดคือไปแตะเลขไทยครับพี่น้องเนาะ ครับลองหยอดไว้น้ำจักน้อย สามเก้าสามครับผมเพราะว่าวันจันทร์ เลขเล่ากับมักจะออกเบิ่นอยู่เด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ใน จุดในครั้งนี้ครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับผม แนวทาง เด็ดแนวทางดังครับผมน้ำเชียร์พารวยกะ นำมาเสนอสู่พี่น้องพี่พิจารณาเบิง ตัวเด่นตัวชนเอาเด้อครับพี่น้องเทียบเบิงเอาครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่เขามา รับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยเสมอมาครับผมครับ ก็ขอให้โชคดีครับมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม สวัสดีครับ